สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ เวลาเราขับรถไปตามท้องถนนนะครับนะถ้าเราเห็นเส้นทางในที่ชัดเจนอย่างนี้นะถึงแม้ข้างหน้านะเราไม่ทราบว่านะมันจะเป็นอย่างไร นะครับถนนอาจจะมีหลุมบ่อนะหรือว่ามีอะไรข้างหน้ารอเราอยู่ นะครับแต่ว่าเราก็พอมั่นใจได้นะครับว่าเราอยู่บนเส้นทาง นะนี่คือคำเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเราเดินอยู่บนเส้นทางเนี่ย แม้เราจะเห็นข้างหน้าไม่ชัดเจน นะข้างหน้านั้นนะครับไปไกลเนี่ยสุดลูกหูลูกตา ก็เปรียบเสมือนอนาคตนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยในแต่ละวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมานะเดินไป นะทำกิจการงานทั้งหลาย นะเพื่อจะนะหาทรัพย์มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว นะหรือว่าแสวงหาความสุข นะหรือว่าคิดว่าทางใดเป็นทางที่จะนำไปสู่ความเจริญความยั่งยืนความมั่นคงนะก็ทำไป นะแต่ว่าในสภาวะนะสถานการณ์เช่นปัจจุบันนี้นะครับ หลายท่านนี่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจ นะถ้าเราจะเดินไปตามเส้นทางแบบเดิมๆ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะมันจะปลอดภัยจริงหรือไม่ ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัย หลายคนไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า ธุรกิจต่างๆร้านค้าต่างๆนะที่เคยทำมาเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าในช่วง หนึ่ง สอง สาม ปีที่ผ่านมานะมันมีบริบท ที่เปลี่ยนแปลงไป หลายคนจึงไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าตัวเองยังตื่นขึ้นมาดำเนินชีวิตไปข้างหน้าบนเส้นทางเดิมๆนะแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่เพราะอนาคตมองไม่เห็น จนเรียกว่าหลายคนอาจจะมองว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในความมืดหรือเปล่า นะไม่แน่ใจแต่หลายคนก็พยายามจะบอกตัวเองว่าใช่สินะทางที่ไปข้างหน้านี่ใช่สิ เรามองเห็น เราเชื่อว่าไปข้างหน้าเนี่ยใช่สิ แต่ก็ไม่ทราบว่าจริงๆเนี่ยนะในเวลาแต่ละวันสัปดาห์เดือนผ่านไปเนี่ย นะมันใช่หรือเปล่า นี่แหละครับจึงมาชวนพูดคุยกันในวันนี้ ในท่ามกลางนะครับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกของเรา ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่โควิด สิบเก้า เกิดขึ้น นะหลายประเทศก็เริ่มกลับมาเปิดนะ กิจกรรมต่างๆกลับมาสู่การดำเนินชีวิต ด้วยเชื่อว่านะจะอยู่คู่ไปนะครับกับวิกฤตนี้ นะแต่ก็มีหลายภาคส่วนนะครับที่เริ่มวิตกกังวลนะครับถึงสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นนะการระบาดของโรคหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจการเงินเพราะว่าดูเหมือนสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิม นะสภาวะต่างๆนะที่ ก่อนที่จะมีวิกฤตนะทางสาธารณสุขนี่มันเริ่มไม่เหมือนเดิม นะเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองอยู่ เติบโตช้าต่ำ อย่างนั้นเองเนี่ยข้าวของก็ดูเหมือนเริ่มจะสูงขึ้น นะหลายคนก็สงสัยว่าไอ้ทิศทางที่เราตื่นมาเนี่ยนะไปทุกวันเนี่ย มันใช่ทางนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะในคลิปนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงนะครับการดำเนินชีวิตหรือทำธุรกิจ นะด้วยวิชาทางเศรษฐศาสตร์วิชาการตลาดนะวิชาธุรกิจใดๆ แต่ผมกำลังพูดถึงแนวทางในการดำเนินชีวิต ทางที่ท่านจะอยู่รอดปลอดภัย นั่นคือหลักการที่สำคัญ ทางเดินที่ปลอดภัย ถ้าท่านยังอยู่บนทาง นั่นก็คือทางสายกลางในพุทธศาสนานะครับ ท่านต้องถามตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้ท่านตื่นมานะครับ นะท่านยัง น้อมนำนะพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย มาดำเนินชีวิตหรือไม่ ยังใช้วิถีทางสายกลาง แบบพุทธนะครับที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยในการดำเนินชีวิตหรือไม่ นะที่เราเข้าใจย่อๆง่ายๆนะครับว่าทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยยังใช้แนวทางนี้ในการดำเนินชีวิตอยู่หรือไม่ ท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่สู้เป็นปกติ ซึ่งผมก็บอกว่าถ้าท่านนะยังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ นะอยู่บนทางสายกลาง นะอยู่บนอริยมรรคมีองค์แปดประการในพุทธศาสนา นะครับผมก็จะบอกท่านว่าจงมั่นใจ เมื่อเราเดินอยู่บนทางสายกลางในพุทธศาสนา แม้ว่าเราจะไม่รู้ อนาคตนะครับในวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร นะนี่แหละครับที่ผมบอกครับว่าคนเราต้องมีหลักใจ นะบรรพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นหลักใจ เพราะอะไรครับเพราะพระพุทธเจ้านะเป็นผู้ตรัสรู้ นะอีกนามของพระองค์ก็คือโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก มันคำสอนของพระองค์เนี่ยวิถีทางดำเนินชีวิตที่เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ย นะครับสามารถใช้ได้ในทุกกาลสมัย เป็นเส้นทางแห่งสติปัญญา เป็นเส้นทางนะครับที่จะอยู่รอดปลอดภัย ผมจึงบอกทุกท่านนะครับ ถ้าท่านตื่นมาเริ่มไม่แน่ใจสับสน นะในเหตุการณ์สถานการณ์ของโลกใบนี้ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีสองปีที่แล้ว นะที่ท่านตื่นมาท่านมั่นใจในการออกไปทำการงานทั้งหลายดำเนินชีวิตต่างๆ แต่พอผ่านมาทุกวันนี้หลายคนตื่นมา บอกว่ามั่นใจ ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่ หรือบางคนตื่นมารู้สึกไม่มั่นใจ นะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะมาชวนมาพูดมาคุยกันนะครับว่าถ้าท่านยังคงอยู่บนเส้นทาง นะเส้นทางอะไรครับ เส้นทางสายกลาง นะเส้นทางสายกลางในพุทธศาสนาอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา ถ้าท่านยังอยู่บนเส้นทางนี้ นะแม้ท่านจะมองไม่เห็นอนาคตนะว่าอนาคตจะเป็นไปอย่างไร นะท่านไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ ท่านไม่ใช่เป็นนักเทคโนโลยี นะท่านไม่ได้เป็นนักพยากรณ์อะไรทั้งหลาย นะท่านเป็นเพียงคนธรรมดา นะครับที่ตื่นเช้ามาต้องไป นะประกอบอาชีพทำมาหากิน นะท่านแค่ ตรวจสอบตนเองนะครับว่าท่านยังอยู่บนทาง ที่ถูกต้องหรือไม่ ทางสายกลางในพุทธศาสนา นะที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการ นะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความมั่นใจนะเพราะว่าท่านเห็น ภัยนะในอนาคตซึ่งมองไม่เห็น นะท่านมองเห็นนะครับสิ่งที่ มีความไม่แน่นอนในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นภัยต่างๆนะหลายคนอาจจะสูญเสียกำลังใจ หลายคนอาจจะสับสน หลายคนอาจจะ หวาดหวั่น นะหรือว่าหวาดกลัว นะสำคัญนะครับนะท่านเพียงแต่ว่า ตื่นมาในทุกเช้าเนี่ยนะครับสอบถามตนเองว่าท่านยังอยู่ บนวิถีทางสายกลาง นะแบบพุทธศาสนาหรือไม่ นะทานศีลสมาธิปัญญา นะท่านยังมีอยู่หรือไม่ถ้ามีอยู่ จงมั่นใจ นะถ้ามีอยู่จงเชื่อมั่น นะครับว่าเมื่อเราเดินอยู่บนทางสายกลางนะครับในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นะจะอยู่รอดปลอดภัย นะไปในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าในการสมัยไหนนะครับ นะจึงมาพูดคุยกันนะครับรวมทั้งการให้กำลังใจกัน รวมทั้งการปลุกใจให้ตื่นขึ้นมานะไม่ให้ตกอยู่ในสภาวะนะครับของความสับสน ไม่ให้ตกอยู่ในสภาวะของความท้อแท้ห่อเหี่ยวสิ้นหวัง นะเมื่อตื่นมาทุกเช้าถามตัวเอง นะสวดมนต์ไหว้พระน้อมพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าสู่จิตใจตนเอง แล้วออกไปใช้ชีวิตบนวิถีทางสายกลาง ทานศีลสมาธิปัญญา และจงเชื่อมั่นนะครับว่าท่านจะอยู่รอดปลอดภัย นะไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตที่มองไม่เห็นนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับ ในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับ และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมา อย่างที่บอกนะครับ ช่องผม พูดทั้งสองด้านนะครับของการมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสต้องเกี่ยวข้องกับโลกในการทำมาหาเลี้ยงชีพและครอบครัว และก็ทางธรรม เนื่องจากว่าเราก็มีจิตใจ แล้วก็มีความทุกข์ที่เราควรจะ ดับมันได้ หรือทุเลามันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ